ไหนมากระโดดอะไรอยู่นี่
ไม่ใช่อีกแล้ว
ขอร้องอะไร เฮ้ย
ไอ้ดูแล้วตา
มันตามเราอีกแล้ว โอ้ยลิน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 
มันคือตัวอะไรพี่ อ้าวอ้าวอ้าวอย่าเลยแกแห้ง
ลิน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 
เกือบสู้น้องไม่ไหว ไอ้ป้าอยู่ตรงกลางนะพี่อย่าลาลากมานะ ไอ้ดูมันโมโหละ
ตาบอดไปหนึ่งทีลินลี่ลินลี่
กัดกันไหมนั่น
ระหว่างให้วิ่งหาเธอเราก็หาโทเทมไปด้วยบอกเลย
เออตาอันกันอันนั้นอีแคนเดอร์ทีมเลเดอร์ยานะ
อะไร
ตัวโมโหแล้ว
ใครบ่น
ต่อ
จัวกับน้องมัน คือมันเล่นกันแรงไงน้องฝุ่นก็แบบ กระโดดใส่จัวจัวก็แบบนอนอยู่อะไรเงี้ยแล้วกัดกัน
อัดหน้าไปหนึ่งที ตาบอดสีไป
จริง อีปั่นได้เจ็ดสิบ
พี่เห็นโทเทมละ พี่ต้องแอบก่อน
มันได้ยินเสียงเจ็บนะตัวเนี้ยมันแบบต้องใช้หูฟังเล่นตัวนั้น
มันยืนนิ่งอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเจอพี่หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมันไม่เจอมันจะเลื่อนมาก เฮ้ย มันเจอแน่เลย
มันยืนนิ่ง
โอ้โหคนหัวลุก
มันยืนนิ่งมันมันมัน มันหายตัวเปล่ายืนนิ่งอ่ะคือมันเฟดอ่ะพี่
มันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ย
ไม่
มันวน มันวนหาพี่ มันวนหาพี่ โอ้ย มันเปิดเจอพี่ได้ไง
โอ๊ย มันได้ยินเสียงเจ็บเลยพี่ก้ามันจะมีเสียงเจ็บอยู่นะเขาตู้ก็มีนะ อีปั่นเสร็จตอนแรกอีปั่นระเบิด
แล้วก็ลากลากอีลิลลี่ออกไปหน่อย
โอเคพี่
ใช่ลากอีลิลลี่ออกไปนะเราจะตั้งพรเทปๆไปจุกมัน
ได้ ทุกสองช่องอะพี่ ร้อยร้อยแปดสิบวินาทีอะพี่ก้า มาสองร้อย
อีไปละไปล่อผีให้หน่อย ไม่รู้ว่ามันกลับมาหรือเปล่า
โอ้
จุกอะไรนะ จุกอะไรนะ
จูประมาณสองร้อยวิอะพี่
ฮิวมีฮิวมี โอ้อีฟอีกแล้ว
ไม่ใช่อีฟ
อีฟอะไร
อีฟอยู่นี่
เอาหรอ ก็ว่า กัญญาณัฐ <laughs> คนไทย
กัญญาณัฐวีรวิทย์เอาคน เราเจอคนไทย
อะไรอะพีรวิทย์ เอาคนไทยหมดเลยนี่ ลืมอ่านชื่อ
โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยเราไปดูส่งเกมให้กันดูไงพี่
โอ้ยโอ้ยเกือบ ตอนแรกว่าหลบได้แล้ว
อีป้านอีป้าน
โอ้ยลินลินทุบไปหน่อย โอ้โห เห็นมันยืนเด๋ออยู่ว่า เฮ้ย มันล้มอยู่ไหมพี่ล้มอยู่ไหม โอ้เพื่อนไม่รอ
ไม่ทันพี่ก้าน
เพื่อนไม่รอเราเลย
พี่จะ ติดสถานะเออพี่ทำอะไรไม่ได้เลย
เฟิงหมินเฟิงหมินจีตามัน โอ้ยนิดเดียวเอง
โอ้โหอีปิดเอออ่ะพี่ หายแล้วหายแล้ว
พีรวิทย์กับกัญญาณัฐ
พี่ต้องแอบแล้วนะ
แอบจะอยู่ในตู้ได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
มันมองยากไม่รู้ว่ามันอยู่ด้านไหนแต่พี่วิ่งไปด้านนู้นแล้วกัน
คือถ้ามันแบบยืนเฉยๆอะพี่ก้านมันอาจจะแบบเฟดไงแบบเข้าเข้าสถานะหายตัวอะไรเงี้ย
อีฟฮิวให้พี่หน่อยเนี่ย
ได้ได้พี่
เดี๋ยววิ่งไปตรงเอาตรงนี้ กัญญาณัฐโดนแล้วจ้า ไม่ส่งการบ้านครูไล่จี้แล้วกัญญาณัฐ
อืม <laughs>
เพลวิทย์บอกเออเดี๋ยวกูให้ลอกแป๊บนึง
โอ้มันล่าผีมาวะเนี่ย
กัญญาณัฐอีลินตามมึงมาหรือเปล่า
เอาผีมาด้วยปะเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหกัญญาณัฐอย่านะจ๊ะ อุ๊ย What does it
โทเทมไฟอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้กินกินความหวังก็แบบ นิปปั้นนิปปั้น
ปันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงที่เราฮิวกันอ่ะแต่วิ่งมาอีกทางหนึ่งอ่ะพี่ นี่ไงด้านหลัง
โอ้ย การบ่งบอกพิกัดของอีฟคือแบบคนละอย่างเลย
เอาพี่มันไม่สามารถที่จะบอกได้ไงพี่เราต้องแบบแยกขวาซ้ายให้ออกนะแต่อีฟแยกไม่ออกเลยตอนนี้
โอ้ยเหมือน เหมือนมันรู้ใจอ่ะ
จริงพี่
อันนี้ของพี่นะ
โอ้พี่เราวิ แล้วได้พี่เดี๋ยวอีฟเต็มไปหาที่อื่นก็ได้
พี่จะตายแล้วสงสารพี่หน่อย
เอาเลยพี่เอาเลย
ขอบใจนะที่แบ่งปันเรา
ได้เลยแต่มันก็หายไปต่อหน้าต่อตาแล้วทีเดียว
<laughs> มันยังไม่เต็มอ่ะ
ไป เราปั่นไฟเพื่อโอ้โหแบบเพื่อนจูโหดมากเลยพี่ไอพีมายิบอะ
อุ้ยได้สิบสามขอแล้วกันนะ อีฟพาไปหาเครื่องแล้วปั่นด้วยกันมา
มาพี่
อีฟจะได้ปกป้องพี่ด้วยไง ในนี้มีไหม
ได้เลยพี่ ในใน ใน ไม่รู้อะพี่ เอานี่กัน
เครื่องนี้เสร็จแล้ว
พี่ผีอยู่แถวนี้นะ
เอ้ยเนี่ยเนี่ยอีฟอีฟอีฟเหมือนมีคนปั่นไว้เลย ปุ๊บอุ้ยอีฟได้ได้ได้ ขอให้เพื่อนมีอะดรีนาลีน
ปั่นกันสามคนเลย
เอาเหรอ
เพื่อนแบบหน้ามืดจะตายแล้วตอนนี้ปั่นกันสามคนอีกคนนึงอยู่นี่ไงพี่
เอาเอาใกล้ๆแล้วกัน
โอ้ มันมันมีอะดรีนาลีนอยู่แต่มันไม่ได้ recover ตัวเองพี่มันก็เลยไม่รอด
เดี๋ยวพี่รอเพื่อนนะ
อิฟอิฟอยู่อีกทางนึงปั่นอิฟมาอีกทางนึง
รอพี่พี่พี่อยู่กับเคสโอ้โห
อืม
อีฟมาช่วยได้ไหม
ได้ได้พี่ได้
มันวิ่งมาหรือยัง
ยังยังพี่ยังยัง อิฟมาเปิดประตูอีกทางหนึ่งเพื่อนกำลังน่าจะวิ่งไป
พีรวิทย์มานี่ดิ
มันน่า
พี่เห็นพี่เห็นแต่ผีพี่เห็นแต่ผีแต่ไม่เห็นพีรวิทย์
พี่เห็นแล้วเหรอ พี่ก็ต้องเปิดอีกทางหนึ่ง
อุ้ยผีมาผีมา ไม่โดนจ้าไม่โดนจ้า
ออกได้นะอีฟออกได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย ออกไปก่อนเด้ออีพี่จะโดนพี่ออกไปก่อน
โอเคพี่ ออกเลยออกเลยพี่ออกได้
โอ้โหอีพี่ออกไม่ได้ โดนดึงจริง
โอ้ พี่ก้า
โอ้โหก็มันไล่แบบแป๊บๆอ่ะ อีพี่ตาย โอ้ไม่ทันไม่ทัน ต้องบังล้มบังล้ม โอ้ได้ได้ได้ไปก่อนเด้อ ไปไปไปพี่บังให้ โอ้เกือบตุยเกือบตุยโอ้โหกูตุยออกได้อยู่ไหมเนี่ย โอ้โหยิบ ยิบ พี่ตาย
พี่ก้าเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ ดึงอันฮิวพี่แล้วนะพี่ออกได้ไม่ใช่เหรอหัวมันออกมาแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าตายโอ้ กัญญาณัฐกับพีรวิทย์ โอ้โห
โอ้ยพี่ก้าขำอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้พี่ก้าโยนเกม
โยนเกมอะไรคือพี่อ่ะมีโบโลพามใช่ไหมพี่ก็เลยบังให้เพื่อน ไม่รู้ว่ามันติดอะไร
อ่ะแล้วที่ ก็คือเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อ
มัน ยิบยิบฮิวยิบฮิวเขาเรียกว่าฮิวเทคใช่ไหมล่ะแบบฮิวเพื่อที่จะไม่ให้มันดึงอ่ะแล้วหัวพี่ก็ออกมาแล้วไม่ใช่หรอแล้วดึงได้
เฮ้ย
งง
พอแล้ว ฝากกดไลค์ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ